ถ้าเขากลับมาความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็มาเล่นด้วยกันดิ
อ่า
เอ้ย รออยู่
อ่า
เออกลับคืนสู่อ้อมอก
ไม่ใช่ครับ คือ คืออย่างที่บอกว่าผมเล่นละครเรื่องแรกๆกับเขา
ค่ะ
แล้วเขาเป็นเหมือนกับคุณครูการแสดงผมอ่ะ
อืม
เออ ผมจำได้ว่าเวลาผมเล่นกับเขามันรู้สึกยังไง เขาเป็นคนที่ส่งดีมาก
ค่ะ
แล้วมันทำให้เราแทบ โอ้โห เราแค่รับอย่างเดียวแล้วก็ส่งกลับคืนอ่ะ
อ่า
เออ มันสนุกนะฮะ
อ่าเป็นไงบ้างตอนนี้เราเดินสายทำ
นะคะ
vlog เนอะ
ครับผม ก็ทำ vlog กับปุ๊กลุกใช่ไหมฮะ
อ่า
ค่ะ
จริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากโควิด สามปีที่เราไม่ได้ไปเที่ยวเลย
อ่า
ครับ เราก็เลยแบบ เพราะว่าคุณแม่ผมมีอายุแล้วไง เราก็ดูแลคุณแม่ไป แต่ทีเนี้ยของ
อ่า
แต่ทีเนี้ยช่วงนี้มันเริ่มเที่ยวได้แล้ว ก็เลยไปกันนะครับ ก็เลยเอาทั้งสามปีเนี่ยไปรวมอยู่ในทริป สิบห้า วัน โอ้โห
อ่า
เที่ยวเหนื่อยมาก ไปอเมริกากัน
จุดเริ่มต้นของการทำ vlog คืออะไรอ่ะเพราะว่าเพราะอะไรรู้สึกอยากจะมาด้านนี้
นะ เวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เรามีความสุข
ค่ะ
เออ มันอาจจะไม่ได้แบบ อ่า ท่องเที่ยวจ๋า หรือว่ากินจ๋า หรืออะไรแบบ อ่า ไปในทางไหนที่มันชัดๆ แต่ว่าเวลาเราไปอ่ะ เออ มัน happy มีความสุขอะ เราอยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เราเป็นให้กับแฟนๆเราได้ดูว่าเราเที่ยวยังไง กินอยู่ยังไง อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ที่ทำให้ทริปลำบากมากขึ้นไหมอ่ะ
ลำบากมาก
หรอ
มันไม่มีแผนไง ไม่มีคอนเทนต์ไงเวลาไปมาเขาก็ตีกันบ้าง
อ่า <laughs> ก็คือถ่ายเองเดินถ่ายเองเงี้ยเหรอ
ถ่ายเอง คือห้ามบอกกันบางทีเราแบบเผลอๆทำอะไรเราหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย
อ่า
เออ
เหรอ
กำลังอารมณ์เสียใช่ไหม ได้ เอาขึ้นมาเลย
<laughs> แล้วเปลี่ยนอารมณ์ไหมคะ
นะเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนอารมณ์ไหม
ไม่เปลี่ยนเขาลบคลิป
อ๋อเหรออ๋อ
ไม่เอามือถือมาลบเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย
เออเออเออ
ฮะ
เรียกว่าเป็นทริปวัดใจเหรอไหมแบบว่า วัดใจกันและกันว่าแบบว่าจะทรหดผ่านกันผ่านไปด้วยกันได้ไหม
โอ้วัดใจมาก คือวัดใจหลายอย่างเลย คืออย่างที่บอกว่าเราเอาสามปีเนี่ยมารวมในสิบห้าวันทีเนี้ย แล้ว แล้วผม <laughs> ผมเป็นคนทำทริป เออ แล้วเขาเป็นคนชอบเที่ยวชิลๆ แต่ผมอยากไปนั่นไปนี่ไง ผมก็ โอ้โห
เออ
ทำไว้แน่นมาก พอไปเสร็จปั๊บ ไม่ได้เผื่อเวลา jet lag ให้เขาเลย
<laughs>
แล้วผู้หญิงเขาก็ชอบหิวแล้วโมโหด้วย
อ่า
อืม ใช่ฮะ
สุดท้ายแล้วส่วนใหญ่ทริปนี้ไปเรื่องอะไรคะ
ไปเรื่องอะไรไปทั่วไปทีบครับ
ฮะ
ไปทั่วไปทีบ
ไปทั่วไปที่เพื่ออะไรเหรอ
ภาษาอีสานไปเรื่อย
ไปเรื่อยอ๋อ <laughs> งงเลยโอเคไปเรื่อยๆเน้นกลิ่นไหมเน้นกินไหมคะ
ไปเรื่อย แล้วแต่อยากทำอะไรก็ทำ อ่า กินด้วยทุกอย่างครับ คือเรามีแผนอยู่แล้วว่าเนี่ย วันนี้เราจะไปที่นี่ วันแรกเราไปนิวยอร์ก
อืม
อ่า วันที่สามเราจะไปที่ อ่า แอตแลนตา มาไมอามี่ ออร์แลนโด อะไรเงี้ย
ค่ะ
คือทุกอย่างถูกจองไว้หมดแล้ว แต่ว่าอยากจะไปไหนที่พิเศษมากกว่าแผนไหนก็แล้วแต่
อ่า แต่ดูคุณปุ๊กเขาแบบว่าเน้นกินมากเลยนะ
ขายกินอยู่แล้ว
อ่า
ขายกิน
แล้วได้มาทั้งหมดกี่ อี พี
ยังไม่รู้เลย
อันนี้คือยังไม่ผ่านกระบวนการ process
คือคือเราถ่ายฟุตไปเรื่อยอะ ถ่ายมาให้ได้เยอะๆที่สุด แล้วเราก็ส่งให้คนตัดครับ ตอนนี้ก็ออกมาสอง อี พี ซึ่งยังเหลืออีกเยอะเลยฮะ
อ่า
จริงๆถามในการทำ vlog เราคิดว่ามันเป็นรายได้ไหมหรือว่าแค่ทำเพื่อเก็บความทรงจำ
ก็หลักๆจริงๆอ่ะเก็บความทรงจำนะ
อ่า
คือเวลาเราไปเที่ยวแล้วเราไม่ค่อยอัดวิดีโอกัน เพราะว่าเราตั้งหน้าตั้งตาจะเที่ยวจะกินจะเสพกับบรรยากาศตรงนั้น
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางครั้งเราเราอยากมีภาพเอาไว้จำด้วย เราก็เลยทำ YouTube ขึ้นมาเอ๊ะว่าเวลาเราคิดถึงเนี่ยเราก็มาเปิดดูอาจำได้ไหมตอนนั้นตอนนี้อะไรเงี้ย
หรือว่า เอาแสดงว่าจะเก็บไว้ในตอนนี้ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหน
เว wedding ไงเอ
wedding ไงมันต้องมีภาพ
wedding อะไรเงี้ยเห
อ
แบบเอ้ยเราเคย wedding ด้วยเออ
รอ
ภาพ
presentation
ค่อยว่ากันไม่รู้
เออ
อา
<laughs>
อา
แต่ถือเป็นโปรเจกต์ที่ทำด้วยกันแบบจริงจังไหมคะแบบว่าถ่ายถ่าย
ครับ
vlog ลง YouTube อะไรเงี้ย
จริงๆเอ่อก็เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วแล้วเพื่อนๆในกลุ่มก็เป็นคนชอบเที่ยวด้วยครับเวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราก็จะเอาลงกรุ๊ปก่อนว่าเฮ้ยมีใครจะไปด้วยไหมเราก็ไปเที่ยวกันแต่ตอนเนี้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าปกติเราเที่ยวเราก็ไปเที่ยวกัน
อ่า
มันก็ไม่ได้อะไรแต่ตอนเนี้ยเวลาเราไปเที่ยวเราอยากจะอัดวิดีโอไว้คืออย่างน้อยเราก็ได้กลับมาดูทริปนี้แล้วก็มานั่งหัวเราะกันอะไรอย่างงี้ครับ
เหมือนอ่ะช่วง
ตกลงอะไรกันครับตกลงอะไรกันครับทางนี้
เออ เป็นการปรึกษาหารือกันนิดนึง
ครับผม
มันมีข่าวลือเรื่องนางเอกจะ comeback เข้าสู่ช่องเจ็ด
ก็บอกว่าปุ๊กลุก
อ๋อ
อ่าปุ๊กลุกอะค่ะ
ไปเลยก็ได้ไหม
อืม
อ่า
เราจะกลับมา
ใช่ไหมคะ
อ่ะ
ซบที่เดียวกันอีกรอบหรือเปล่าคะ
ไม่รู้นะ
ฮันแน่
ไม่เราเล่นละครดีกว่าตอนนี้นะเราเล่นละครดีกว่าตอนนี้นะละครอ่ะเราเล่นเชื่อแต่ตอนนี้เราไม่น่าเชื่อแล้วเราลุก
อ่า
ทำไมอะ
ลุกที่
อ่ามันพิรุธอะค่ะ
เออเลิกลาก
ไม่ไม่ผมไม่รู้จริงๆ
อ่าเขาตกใจกับข่าวนี้บ้างไหม
อืม เขาเหรอ
อ่า
ยังไม่ไม่เคย
พี่ว่าไมค์ดูตกใจกว่าเขาอีก
<laughs> ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย
ตอบไงดีวะ
อ่ะถ้าเขากลับเอาไม้ไม้มองตามองกลาง
อ่าก็ก็มีก็มีอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าส่วนตัวปุ๊กลุกเองเขาก็เป็นอิสระเนาะ
อ่า อืม
เออละครเขาก็มีคนติดต่อเข้ามาจากหลายที่อยู่แล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีช่องเจ็ดหรือเปล่า
อ่า อ่า
ถ้าเขากลับมาความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็มาเล่นด้วยกันดิ
อ่
เออ
เอ้ย
า
รออยู่
อ่า
เออกลับคืนสู่อ้อมอก
คุ้นเคย
ไม่ใช่กันคือคืออย่างที่บอกว่าผมเล่นละครเรื่องแรกๆกับเขา
ค่ะ
แล้วเขาเป็นเหมือนกับคุณครูการแสดงผมอะ
อืม
เออผมจำได้ว่าเวลาผมเล่นกับเขามันรู้สึกยังไงเขาเป็นคนที่ส่งดีมาก
ค่ะ
แล้วมันทำให้เราแทบโอ้โฮเราแค่รับอย่างเดียวแล้วก็ส่งกลับคืนอะ
อ่า
เออมันสนุกอะครับ
อ่ะแล้วพอนะวันนี้มันสนิทกันมากขึ้นแล้วมันเล่นกันมันจะไม่มีความ
อืม
เขินอายอย่างเงี้ยเหรอ
เคอะเขินด้วยความสนิทกัน
ต้องลองไม่รู้ต้องลอง
เอออยากเล่นบทแบบไหนถ้าต้องกลับมาประชันฝีมือกันอีกรอบหนึ่ง
แสดงว่า
อยากเล่นบทแบบไหนเหรอจริงๆอะผมอยากเล่นแบบเอ่อเล่นเป็นเอ่อปลอมตัวเป็นกะเทยเป็นอะไรเงี้ย
อ๋ออยากจะฉีก
อ๋อเป็นเพื่อนสาว
เป็นเพื่อนสาว
แนวอ่า
อุ้ยสามคนเลยนะคนเล่น
แล้วเขาก็ไม่รู้
อ่า
ว่าผมอะเป็นผู้ชาย
อา
เอ่อ
มีคนเลือก
เราก็มาอยู่ด้วยกัน
อันนี้มีคนเลือกให้แล้วเหมือนกัน
นะ
อ่าเพราะนี่ก็ไม่รู้ไงว่าเราจริงๆแล้วปลอมตัวมา
อันนี้อันนี้ก็ปลอมตัวมาเหมือนกันสามคน
ปกติมันแมนใช่ไหม
แมนแมนเลย
โอ้ยจริงหรือเปล่า
ได้ครับ
โอ้ยโอ้โหดูดูท่าตั้งหมัด
เราแดงช่อง
เออ
โอเค
เออ
ก็คือให้แฟนๆรอลุ้นละกัน
ครับ
ก็คือถ้ากลับมาก็คือได้เห็น
ก็คือมีความเป็นไปได้
อ่าอ่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์นะกี่เปอร์เซ็นต์นะ
อยากได้แล้วมึงแสดงว่าใช่
ไม่ผมผมไม่รู้มันแล้วแต่การการตัดสินใจของเขาครับ
อ่า
อ๋อ
จริงๆเรื่องงานก็ก็ปรึกษากันบ้างแต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกันรายละเอียดครับแต่แต่ก็พอได้ยินมาว่ามีมีแบบหลายๆที่ติดต่อเข้ามาครับ
ก็แฟนๆรอลุ้นได้ว่าถ้ากลับมาก็ได้เล่นละครด้วยกันแน่นอน
อืม ถ้ากลับมาก็แน่นอน
เรื่องแรกประเดิมเลยรับน้องกลับบ้าน
ใช่ถ้าเขากลับมานะครับ
เออ
อ่า
ดีมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ